เห็นบ่ โอ้ แดดส่อง สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินตำบักกอนำกันเด้อ แซ่บคักแซ่บแน่ ตำย่างเผ็ด ขอพริกอะ แดงจึ่งครึ่ง ผักเยอะแยะ แดดส่องว่ะ
ส่วนหนูก็ต้มพะโล้
ส่วนข้าวหอมก็กินต้มพะโล้ไข่
โน่
เห็นบ่น่ะ หัดใหม่เนาะ กำลังฝึกหัดเล่นกับหลาน คือมื้อนี้คิดอยากตำบักกอหลายหลาย
จะบ่ขึ้นจากหนูอะ
ปี พ.ศ. 50 55 แล้วเนาะ 56
55
55 ลืมยา ลืมยา สมองบ่ดี หมอก็ตำบักกอกินเที่ยเดียวเนี่ย ในรอบปีนี้ นี่อะไร นี่บักแตง
เออ
กินคักๆ มึงจะเทียดู มันคือ
ถ้าอยากกินอะไรตำเผ็ด
คืออยากคัก คืออยากแน่ละ พี่น้อง แนบบักพริกว่ะ โอ้ย เลียนแบบบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าแล้วก็กินแบบนี้แล้วเนี่ย โอ้ย ตาย เอาคำใหญ่ๆ เนาะ มันจึงสิเป็นตาแซ่บเนาะเนี่ย บักพริก โอ้ อ้าปากไหวบ่นะหึ
มันชอบ ก็ชอบ อยู่โดนนานแล้ว เคี้ยวบ่ได้
บ่เซียน
ฮะ
ยังบ่เซียน เผ็ดครับ เผ็ดเนี่ย บ่เคยกินอาหารคำใหญ่ มื้อนี้เห็นบ่าวเฒ่ากินเป็นตาแซ่บก็เลยเลียนแบบเนาะ แซ่บคัก สมคิดอยากอยู่ จ้า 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 แต่แค่แต่เลย เหี่ยย่อยทะสะพ่อแม่ ปากบานเบ้อเลย <laughs> บ่าวเฒ่าเฮ็ดได้
เขาก็ยังเฮ็ด
แม่ใหญ่แสงก็สิเฮ็ดได้คือกัน เก่งปานใดวะ แค่บ่าวเฒ่านี่แหม ลาวเฮ็ดให้กินน่ะ ให้เบิ่งน่ะเป็นตาแซ่บคัก ก็เลยคิดอยากนำลาว ก็เลยมาเฮ็ดเนี่ย กินหยังเป็นตาแซ่บเบิด บ่าวเฒ่าน่ะ โอ้ย นี่เด้อ เลียนแบบบ่าวเฒ่าคักๆ เด้อ บักพริก พริกครึ่งหน่วย เบิ่ง สิสู้บ่าวเฒ่าได้บ่ กระเพาะ กระเพาะ
โอ้ย เบิ่งข้อศอกนี่
นี่ผักกันจอง ปลอดสารพิษ โอ้ ปลอดสารพิษ ปลูกเอง บักเขือคืนกรอบ ฟังเสียงเด้อ กรอบอีหลี
ตอนนี้
กรอบอีหลี เขือคืนกรอบ
เอาเดี๋ยว
เอาแนวไว้อยู่ บักแตง บักแตงน้อย น้อยๆ น้อยๆ ซื้อเขา
อร่อยมาก
สมคิดอยากอีหลีว่ะ มื้อนี้คิดอยากอีหลี เป็นฮ้อน เป็นอ้าว เป็น โอ้ย บอกบ่ถืก ฝนสิตกก็บ่ตก
อร่อยมาก
เผ็ดคัก ปากม้วนบิ่งกิ่งเลย
โดนฟันหนู มันกินไม่ค่อยได้ มันจะหลุด
เผ็ดครับ เผ็ดเนี่ย มาเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บเนี่ย ขนาดบ่ค่อยเป็นคนมักตำส้ม มื้อนี้อยากตำส้ม สมคิดอยากอยู่ แซ่บ เกือบเบิดถาดแล้ว มันเหลี่ยมตา เหลี่ยมไฟ เหลี่ยมตะเว็น หัด หัวก็หัดเฮ็ด อยากลองเบิ่ง เห็นแต่เขากินน่ะเป็นตาแซ่บหลาย เขากินอวดน่ะ
เออ เอาอีกแล้ว ไม่เอา ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้ว
อิ่มแล้ว กระเพาะน้อย สู้บ่าวเฒ่าบ่ได้ดอก นมแพะ
อร่อย ขอบคุณค่ะ
หลานกินเต็มปากเว้าก็บ่ได้ สวัสดีค่ะ พะนะ